สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ครูจุ้มนะคะจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ หัวข้อลักษณะและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ โดยใช้เกณฑ์ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิต คำถามสำคัญนะคะ สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ให้นักเรียนสังเกตบัตรภาพพืช แล้วร่วมกันสนทนา ทบทวนความรู้เดิม โดยร่วมกันตอบคำถามดังนี้ ภาพที่หนึ่งคือภาพอะไร คำตอบคือต้นพริกนะคะ ภาพที่สองคือภาพอะไร คำตอบคือต้นถั่ว สิ่งมีชีวิตในภาพที่หนึ่งมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล สิ่งมีชีวิตในภาพที่สองมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล สิ่งมีชีวิตในภาพเป็นกลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ คำตอบคือกลุ่มพืชนะคะ สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ราก ลำต้น ใบ ดอก ในการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ โดยใช้เกณฑ์ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตนะคะ การมีส่วนประกอบของราก ลำต้น ใบ ดอก และผล เราจัดเป็นกลุ่มพืช ดังในภาพนะคะ ต้นกล้วยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ใบ ผล ดอก ลำต้นนะคะ ส่วนต้นมะเขือก็จะมีดอก กิ่ง ผล ใบนะคะ ถ้ามีส่วนประกอบพวกนี้เราจะจัดว่าอยู่ในกลุ่มพืชนะคะ อันนี้เป็นรูปของต้นบัวจะมีลำต้น ใบ ดอกนะคะ ส่วนต้นแหนจะมีแค่ใบอย่างเดียวนะคะ ต่อไปเรามาดูสิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์กันบ้างนะคะ คำถามสำคัญ สิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ให้นักเรียนนะคะ สังเกตบัตรภาพนะ บัตรภาพสัตว์แล้วร่วมกันสนทนา ทบทวนความรู้เดิมโดยร่วมตอบคำถามดังนี้ ภาพที่หนึ่งคือภาพอะไร คำตอบคือนกนะคะ ภาพที่สองคือภาพอะไร แมวนะคะ สิ่งมีชีวิตในภาพที่หนึ่งมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ตา จมูก ปาก ขา เท้า ปีก สิ่งมีชีวิตในภาพที่สองมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ตา หู จมูก ปาก ขา เท้า หาง สิ่งมีชีวิตในภาพเป็นกลุ่มพืชหรือกลุ่มสัตว์ กลุ่มสัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ตา หู จมูก ปาก ขา เท้า ปีก หาง นะคะ ให้นักเรียนนะคะ วางแผนสืบสอบข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์นะคะ จากเอกสารหนังสือและแหล่งการเรียนรู้ต่างๆที่หลากหลาย การมีอวัยวะต่างๆ เช่น ตา หู จมูก ปาก ขา เท้า ปีก หาง และครีบนะคะ จัดเป็นกลุ่มสัตว์นะคะ นะ ในรูปแรกคือแพนด้านะคะ หมีแพนด้านะคะ ก็จะมีอวัยวะต่างๆนะ เช่น ขา หู ตา จมูก ปาก เท้า ส่วนนกแก้วก็จะมีหาง ปีก ตา ปาก ขา เท้า นะคะอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างอวัยวะของสัตว์ต่างๆนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตดู ต่อไปนะคะ การจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ โดยใช้เกณฑ์ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิต แบ่งเป็นนะคะ หนึ่ง การมีส่วนประกอบของราก ลำต้น ใบ ดอก ผล จัดเป็นกลุ่มพืช สอง การมีอวัยวะต่างๆ เช่น ตา หู จมูก ปาก ขา เท้า ปีก หาง ครีบ จัดเป็นกลุ่มสัตว์ มาดูกิจกรรมที่เราจะต้องทำในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ดูบัตรภาพสิ่งมีชีวิต แล้วจำแนกจัดกลุ่มบัตรภาพโดยใช้เกณฑ์ลักษณะภายนอกของสิ่งมีชีวิต นะคะ ทั้งหมดมี สิบเอ็ด ชื่อนะคะ ให้นักเรียนนำมา จัดจำแนกนะคะ ใส่ในกลุ่มต่างๆนะคะ สิ่งมีชีวิตไหนเป็นกลุ่มพืชนะคะ นักเรียนก็ใส่ในข้อที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตไหนเป็นกลุ่มสัตว์ นักเรียนก็ใส่ในข้อที่สองนะคะ กิจกรรมนี้ทำในสมุดนะคะ วันนี้ครูจุ้มก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ